อ่ะวันนี้เราก็จะมาแต่งเยลลี่ฮาโลวีนปี สองพันยี่สิบสอง ให้ดู เหมือนเดิมปีที่แล้วเลยเนาะ หายเป็ดอันนี้นี่เยลลี่อะไรปัปเปอร์เดลี่นี่ ซื้อมากระลอมกาปัดมาชิ้นละหกสิบเก้าบาทสองชิ้น ปัปเปอร์กัมมี่ฮาโลวีนตัวใหม่เลยเจลลี่ จอลลี่แบร์เหมือนเดิม เราแกะก่อนเนาะ โอ้ย หายไปไหนวะ อาจจะรีบแบกแล้วกัน สีม่วงวันนี้เป็นสีม่วงนะ สาย dark นะ จะดีสาย dark เป็นสี ครึมๆเนาะสีรสอะไรวะดีกว่า มี มีรสออริแกปสวิตตี้อะไรแต่ดูรู้สึกว่ามันเป็นรสองุ่น กับรสแอปเปิ้ลเขียวหรือเปล่าอ่า นะ เมื่อยมาก เอามาคัปเปอร์นี่ เอารูปนี้มาบันนี่เลย มีอะไรบ้าง โอ้มีไม้กวาดด้วย เนี่ยไม้กวาด อ่าฟัดทอง อะไรเมียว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 ดำ อ่าไม้กวาด เป็นแมวดำเหมือนเดิมอ่ะ เดี๋ยว นี่อะไรโอ้แมวดำนะ อะไรเมียวหวายเมียว อ่ะมีฟักทอง แล้วก็ไม้กวาด ห้า ทอง อ๋อแล้วแต่กัน เบลอ เยอะเนาะวันนี้ ไม่ได้วันนี้มาเลยถ้าจะจากนี้ ลืม แป๊บนึง อะไรวะ นะ อ่ะมีร่วนหมดเลย ไม่น่าเอานี้มาเลย งงกับตัวเอง แมวตัวนี้แมวแมว มา นี่อาจจะใส่ มาลองไง ไม่แก่หรอกไม่แก่เอาไปนี้เลย ห้า กินต่อ มากันลองทีด้วย ไปวะ แกะได้ไหมอ่ะมันจะเข้าคาไหม แกะไงวะเนี่ย แกะแล้วก็เก็บเข้าที่เดิมนะ เก็บไปดูแล้วกันอ่า โอ้เอามาจากมาเลจริงเลย คิดอะไรอยู่วะวะ แล้วต่อมาก็อันนี้ แกะสักไกลเลยไม่แกะดูอีก แต่แกะนะ เออ C P P D เดี๋ยวกันนะ ถอดมาก่อน โอ้ มาแล้ว ว้าย ก่อนเดินมา ปอ กินนะ ปาบ อือ อือโอ้โห อือหือ รูมาไม่สวยเลย เรียบร้อยสักครู่นะเดี๋ยวให้ ใช่ค่ะมาขึ้นเลย นะโอ้ไม่น่าเอาจานนี้มาเลย อ่านี่ไง โอ้เคมากเลยทำไงวะเนี่ย นะ นี่ก็เป็นอย่างนี้ไปเลยแล้วกันง่ายดี เราซื้อมาน้อยไง นึกว่ามันจะไม่เยอะ อ่าได้เลย Happy Halloween จ้า <laughs> Happy Halloween นะ นี่สวยงามสวยงาม เอาแค่นี้พอจ้า เราก็จะได้บอลเลยตามนี้เลยนะ นี่ นี่คือหน้าคนคนคนจัดอะไรก็ไม่รู้นะอาจารย์มาเล็ดมากเลย Happy Halloween สองพันยี่สิบสองจ้า บ๊ายบายจ้าอุ้ยเห็นหน้าคนนี้ชัดเลยว่ะ <laughs> อ่า อ่า บ๊ายบาย